ตั้งแต่โควิด สิบเก้า เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกที่กระจายที่ระบาดกันอยู่ตอนนี้นะคะทางประเทศไทยเองกระทรวงวัฒนธรรมค่ะจัดทำจดหมายเหตุการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยบันทึกลำดับเหตุการณ์สำคัญและบอกเล่าความร่วมมือร่วมใจของคนไทยจนสามารถผ่านวิกฤตครั้งใหญ่นะคะเรื่องนี้คุณไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกรัฐบาลนะคะบอกว่ากระทรวงวัฒนธรรมได้รายงานความคืบหน้าการจัดทำจดหมายเหตุการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยค่ะซึ่งได้บันทึกลำดับเหตุการณ์สำคัญนโยบายตลอดจนมาตรการต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นองค์ความรู้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษานะคะ เรียกว่าจัดการกรณีเกิดสถานการณ์ในลักษณะดังกล่าวขึ้นในอนาคตโดยได้รวบรวมสืบค้นข้อมูลเหตุการณ์ค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะคะทั้งหนังสือพิมพ์ออนไลน์เว็บไซต์หน่วยงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดับกระทรวงและจังหวัดจำนวนสามสิบหน่วยงานค่ะยังมีเอกสารจากผู้ว่าราชการจังหวัดเจ็ดสิบสามจังหวัดและรวบรวมภาพถ่ายจากเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะถูกเรียบเรียงเป็นเนื้อหามีเค้าโครงเบื้องต้นได้แก่ความเป็นมาของโรคโควิด สิบเก้า การแพร่ระบาดของสายพันธุ์ต่างๆผลกระทบจากการแพร่ระบาดในด้านต่างๆการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในมิติต่างๆลำดับเหตุการณ์สำคัญนำเสนอการแพร่ระบาดในแต่ละระลอกนะคะแล้วก็ยังมีสรุปบทเรียนประเทศจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย